เป็นไดจ้า เป็นไดจ้าเพื่อนจ๋า เป็นจั่งใด ผลงานดีบ่ ผลงานของเฮาทำทุกมื้อคือเก่า งานของเฮาทำทุกมื้อคือเก่า เอาหน้าเจ้าของออกมา เว้าลงไปบัดนี้ ผู้ใดเก่งเรื่องหยังก็เว้าประสบการณ์เรื่องนั้นมาสู่เพื่อนฟัง เก่งการเกษตรบ่ ก็เว้าเรื่องการเกษตร เก่งเรื่องการขายของก็เว้าเรื่องการขายของ เก่งเรื่องการเฮ็ดอาหารการกินบ่ ก็เว้าเรื่องเฮ็ดอาหารการกินสู่เพื่อนฟัง มีเคล็ดลับดีๆ อิหยังก็เว้าสู่กันฟัง เป็นประจำทุกวันทุกวัน ก็ก่อนสิว่าให้ฟังก็ว่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Good morning หรือว่า Good afternoon ก็ว่ากันไป สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนบ่ายจ้า หรือสวัสดีตอนค่ำจ้า เอาว่ากันไป เช้า สาย บ่าย เย็น ก็ว่ากันไปตามหน้าที่นะเพื่อนนะ เพื่อว่าอาจจะเป็นการบอกว่าเฮายังทำงานอยู่ อาจคือจั่งปาลีรัตน์นี่ล่ะ ก็มาเว้าสู่ฟัง เรื่องการเกษตรบ้าง เรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างนะคะ เพื่อนขา ช่วงนี้มันก็เข้าสู่ฤดู สิว่าหนาวก็บ่เชิง สิว่าฝนก็บ่แม่น <laughs> สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเพื่อน สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปก็หมายความว่าฤดูกาลมันผันผวนไป แทนที่สิหนาว แทนที่สิฝนก็บ่แม่นเนาะเพื่อนเนาะ มีทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาว สำหรับมื้อนี้ก็สิมีลม ลมก็สิกรรโชก ลมก็สิปรากฏอย่างมาแรงอยู่เป็นบางพื้นที่ ฝนก็สิมีทางภาคใต้ ภาคอีสานกับภาคเหนือบ่มีฝนดอก แต่ว่ามีลม ลมสิมาพร้อมกับความหนาวนะคะเพื่อน บางแห่งลมแฮงจนสังกะสีเพิง <laughs> มากับความหนาวเย็นนะ เพื่อนคะ ธรรมชาติเฮาเป็นจั่งใด เฮาก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะเพื่อน เว้าไปตามธรรมชาติของเฮา เฮาเป็นจั่งใดเฮาก็เว้าจั่งซั้นนะ ก็ให้กำลังใจกันคือเก่า ก็อย่าฟ้าวถอดใจ เบิ่งธรรมชาตินะ ธรรมชาติ ธรรมชาติของเฮานี่ก็มีปรากฏการณ์ที่เป็นฤดูที่เห็นได้ชัดก็คือน้ำมันขอดลงหรือว่าบกลง ภาษาอีสานว่ามันงวดลงเนาะ แล้วก็ใบไม้ ใบไม้ก็โลน โลนหลายล่ะเพื่อน การที่ใบไม้มันโลนหลายๆจั่งซี้ แปลว่ามันก็ปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม มันบอกว่า เอ้ย ฝนบ่มีแล้วเนาะ ฝนบ่หลายแล้วก็สิสลัดใบออก สลัดใบออกหลายๆ เพื่อว่าป้องกันการคายน้ำ ป้องกันการคายน้ำให้กับต้นพืชนะ ให้มีใบบ่หลาย เพื่อให้คงความอยู่ได้ในระดับหนึ่ง ให้มันผ่านฤดูกาลไปนั่นเอง คนเฮาก็คือกันล่ะเพื่อน คนเฮาก็ต้องมีการปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ปรับตัวอยู่ได้ในทุกสถานการณ์นะคะเพื่อนคะ